สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนุ่นนะคะจะมาบอกเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับวิธีการเอาเคสนะคะออกจาก iPod Pro นะคะ ตัวนี้เนี่ยได้ทุก ที่เป็นเคสแบบ แข็งๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าตอนแรกที่นุ่นมีปัญหาเนี่ยเอาออกยากมากๆเลยคือแบบทำทุกวิถีทางพยายามกระทุ้งออกอะไรไม่ออกเลย แล้วก็ บางเทคนิคก็มีให้ใส่น้ำข้างๆอะไรอย่างนี้ก็กลัวแบบมันจะพังใช่ไหมแต่นุ่นมีวิธีที่ง่ายมากๆนะคะ ออกเร็วมากและอุปกรณ์นะคะ มาดูกันเลยก็มีเคส iPod นะคะ ที่เราใส่เข้าไปเป็นเคสแข็งนะคะ ตัวนี้ค่ะ แล้วก็สายชาร์จนะคะ แล้วก็นี่ค่ะไดร์เป่าผม เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ว่าทำยังไงนุ่นเอาออกยากมากตอนแรกเอาออกเท่าไหร่ก็ไม่ออกพยายามกระทุ้งออกไม่ออกโอเค วิธีก็คือเริ่มเลย เปิดไอร้อนนะคะ แล้วก็ เปิด เปิด เปิดไดร์นะคะ เป่าผมสิร้อนๆเนี่ยไปข้างๆนะคะ ข้างหน้าข้างหลังนะคะ วิธีนี้นะคะจะทำให้พลาสติกเนี่ยขยายนะคะ ข้างบนก็ออกปกตินะคะ เปิดข้างหลังนี้นะคะ แต่ตัวที่เอาออกยากก็คือตัวเคสตัวใหญ่เนี่ยค่ะ แล้วพอไดร์เป่าผมแล้วเราก็มาเสียบตรงนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆเอาออก ค่อยๆดันออก ดันออกมาแล้วค่ะนะคะ พอเอาไดร์เป่าผม เข้าไปปุ๊บก็ออกได้เลย ปุ๊บ เย้ ง่ายมากใช่ไหมคะ ออกแล้ว ว้าว หมดปัญหาแล้วค่ะ ออกมาแล้วนะคะ โอ้ รอดพ้นแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ไม่มีปัญหานะคะ ว่าเราจะใส่เข้าไปอีกกี่รอบ หรือว่าจะออกก็จะออกง่ายขึ้นนะคะ เหตุผลที่ไดร์เป่าผมช่วยนะคะ เพราะว่าความร้อนขยายพลาสติกให้มันกว้างออกแล้วก็ออกง่ายได้ง่ายมาก เท่านี้แหละค่ะ ก็ง่ายแล้ว หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าเกิดชอบยังไงนะคะ ก็กดไลค์กดติดตามช่องนุ่นด้วยนะคะ เผื่อมีคลิปดีๆเนี่ยจะได้เอามาแชร์ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จะใส่อีกกี่รอบก็ไม่มีปัญหา สวัสดีค่ะ